สวัสดีทุกคนคือคือวันนี้เราตัดสินใจมาสมัครฟิตเนสเป็นครั้งแรกในชีวิต ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปี เพิ่งเข้ายิมเป็นครั้งแรก อาจจะเห็นว่าเราอะหุ่นดีใช่ไหม คือจริงๆอะเป็นแบบเป็นแบบว่ากรรมพันธุ์ เป็นแบบพรสวรรค์จากฟ้า
แล้วตอนเด็กๆก็เธอก็เล่นกีฬา
เออแต่เราอะเล่นกีฬามาตลอดหนักเล่นกีฬาหนักมากๆ ตั้งแต่เด็กมันก็เลยทำให้เรามีกล้ามเนื้อแล้วก็มีพื้นฐานการออกกำลังกาย
เออ
แต่ว่าทีเนี้ย เรามีไอเดียหนึ่งอย่างสำหรับทัชบอลก็คือเราจะทำหนึ่ง one year challenge ก็คือเราจะพัฒนากล้ามเนื้อร่างกายไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน
ใช่ อืมก็คือมีน้องๆหลายคนนะ
ก็คือ
บอกมาว่าอยากเริ่มเล่นวอลเลย์อยากฝึกวอลเลย์มันจะต้องฝึกอะไรบ้าง
อ่า ใช่ค่ะ ดังนั้นนี่ค่ะพี่จะมาเริ่มไปพร้อมๆกับเรา
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยเป็นหนึ่ง part นั่นก็คือการฝึกกล้ามเนื้อและร่างกาย
ใช่
เออดังนั้นเรามาเริ่มไปด้วยกันกับ One Year Challenge with Chatbot นะคะ
ไปจ้าดูว่าอีกหนึ่งปีนับจากนี้ เอ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่ลืมบอกพี่วันที่
เออ
สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สิ้นสิ้นเดือนพอดีเลย
ก็คือปีหน้า
อุ้ยปีหน้าแล้วเข้าสงกรานต์ปีหน้าพอดีเลยนะ
ว้าย ปีหน้ามาดูกันว่าฉันจะหุ่นเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูรูปกันค่ะ ว่าตอนนี้หุ่นฉันเป็นยังไง
เออ ทีนี้นะคะทุกคนก่อนที่เราจะเริ่ม challenge กันนะคะ เราก็ต้องมาวัดเอ่อ body mass ก่อนเกี่ยวกับมวลกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็น้ำหนักของเรา เพื่อเราจะได้มาดูว่าพัฒนาการของเราอ่ะมันมีพัฒนาการเพิ่มขึ้นไปมากมายขนาดไหน เดี๋ยวเราจะมาวัดกันด้วยเครื่องทานิต้านะคะ ทั้งพี่เบิร์ดแล้วก็พี่ปอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ มวลกล้ามเนื้อเท่าไหร่ แล้วก็ เครื่องนี้มันสามารถแยกได้เลยนะคะ ว่าฝั่งนี้เรามีกล้ามเนื้อเท่าไหร่ กล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้ออก กล้ามเนื้อขาเท่าไหร่นะคะ ไปดูกันเลย
กัน แล้วเราก็ขึ้นได้เลย
โอเค เธอขึ้นแล้วก็เอามือจับ เอาเอาเอา
อันนี้ต้องอยู่
ขึ้นก่อน
ไม่เธอเอาวาง
ไหมหรือ
ขึ้นแล้วก็อยู่นิ่งก่อนนะครับ
อยู่นิ่งๆก่อนนะคะ
รอเสียงสัญญาณ
อุ้ย
จับได้เลยครับ
เอามือจับสองฝั่ง
อ๋อ
ดึงขึ้นมาครับ
เอาไว้ข้างเข้าหาตัว
ดึงขึ้นมาเลย โอเค แล้วกางแขนออกนิดหนึ่ง
ไว้ข้างๆตัว
โอเคแค่นั้นเอง รอจนเสียงสัญญาณหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลงได้
ไม่ต้องเก่งค่ะ เธอไม่ได้สวย
โอเค เรียบร้อยครับ
โอเค มันจะดังตึ๊ดๆนะทุกคน
วางได้
แล้วก็ ถือว่าเสร็จแล้ว
โอเค ลงได้เลย
ทีนี้ตัวตัวแอปพลิเคชันมันก็จะประมวลใช่ไหมคะ
ใช่
อุ้ยขึ้นมาแล้ว
ประมวลค่ะ กล้ามเนื้อมากว้าย
เดี๋ยวให้คุณ เดี๋ยวให้พี่ปอนนะคะทำโชว์รูปไว้ข้างๆนะคะ
อ่ะคุณ
ว่าตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
น้ำหนัก
อุ้ยเธอหนักเธอหนักกว่าฉันที่หรอ
เจ็ดสิบ จุดหก
ไขมัน เก้าจุดเจ็ด ไม่ไม่เยอะนะ มวลกล้ามเนื้ออุ้ย
โอเคนะโอเค
มวลกล้ามเนื้อเยอะมาก
โอเคกลับได้ค่ะ
นี่
กลับได้ค่ะ
แต่ว่าถ้า
<laughs> มวลกล้ามเนื้อเยอะมาก
เราลองเปิดดูนี่
อ๋อ มันมีอันนี้
อันนี้อันที่สองอันเนี้ยน้ำไม่กินน้ำน้อย
อ๋อ วันนี้ไม่ได้กินน้ำเลยค่ะ
อ๋อกินน้ำน้อย
นะครับต้องเพิ่มหน่อยนะ
โอเค
เห็นไหมจริงๆมันควรอยู่ที่ประมาณสี่สิบ
หมายถึงว่าต่อร่างกายเหรอครับ
ค่ะ
ใช่ครับควรอยู่ที่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อน้ำ
ส่วนตัวนี้เป็นไขมันใต้ช่องท้อง
อืม
อืม
ก็พยายามให้น้อยที่สุดไม่ควรไม่ควรเกินสิบอันนี้ถ้ามันเยอะต่อให้เราผอมอ่ะมันก็จะมีพุง
อุ้ย แต่ว่านี่อันนี้ก็ถือว่าน้อยไหมคะเพราะว่าปกติอยู่
อืมค่ะ ก็ปกติ
อ่าใช่ครับจริงๆก็น้อยเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าไม่ควรเกินสิบก็พอ
ใช่ปะ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นระบบเผาผลาญ
อ๋อ
อ่าถ้ากินไม่เกินนี้ยังไงก็น้ำหนักไม่ขึ้น
ต้องอ๋อต้องเกินใช่ไหมอุ้ยแล้วก็มีประมวลภาพรวม
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็น กล้ามเนื้อแต่ละส่วน จะเห็นว่าไม่เท่ากัน
แขนขวากล้ามเนื้อเยอะมากอ่ะ
อืมใช่
เนาะก็พยายามปรับให้มันเท่ากัน
เออ
จะได้ไม่ปวด
เธอก็ต้องเล่นแขนซ้าย
หลังปวดคอ
ไขมัน
อย่างเดียว
อ่าอันนี้ก็จะเป็นไขมันแต่ละส่วน
<laughs>
อ่า แล้วต่อไปก็จะเป็นความสมดุลเห็นไหมมันจะไปขวาหมดเลย
เฮ้ยถือว่าถือว่าน้อยนะ
ใช่
เพราะว่าเป็นนักกีฬาแหละ
ใช่
ใช่ใช้ถนัด
นะครับ
อันนี้รู้รู้เลยรู้ตัวเลยว่าแบบ
ขวา
เวลาเทก็เทขวาตบก็ตบขวา
ใช่
ใช่
หัวเสา บีหลัง
ทุกทุกตำแหน่ง
เออทุกตำแหน่ง
เพราะว่าเล่นเก่ง
อุ้ย
อุ้ยเรื่องจริงอ่ะ ไม่ได้พูด
คือเทรนเนอร์ยอมไม่ไหวอะ
อ่ะ
โอเค
เทรนเนอร์ยอมไม่ไหวอะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ก็จะเริ่มเป็น full body ค่ะ
Full body คืออะไรคะพี่เบิร์ด
full body ก็คือจะเล่นกล้ามเนื้อทุกสัดส่วนของร่างกายนะคะ แต่ว่าเราจะเล่นอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอ ก็อันดับแรกจะให้คุณปอนเล่นกล้ามเนื้ออกนะคะ อืม กล้ามเนื้ออกตอนนั้นก็จะไปต่อด้วยกล้ามเนื้อหลัง แล้วก็กล้ามเนื้อแขน แล้วก็กล้ามเนื้อขานิดหน่อย ง่ายๆเนาะวันนี้ ก็เริ่มจากน้ำหนักง่ายๆนะคะน้องๆ ข้างละสามสิบกิโล
กี่ครั้งสิบสองครั้ง
ห้าสิบ
ห้าสิบครั้งสี่เซต
อ๋อ บอกน้องๆก่อนว่าเซตมาตรฐานที่เขาชอบเล่นกันนะจะอยู่ที่ประมาณ
เออ
สิบสองถึงสิบห้า
สิบสอง
โอเค
สี่ครั้ง
ก็เดี๋ยวจะเก็บ
สี่เซต
บรรยากาศมาให้รวมๆก่อนละกัน เดี๋ยววันหลังเนี่ยค่อยมาเจาะเนาะ
เออ
เออ โอเคค่ะ เมื่อกี้เป็นการวอร์มนะคะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำหนักไปฝั่งละ สิบ กิโล แต่ว่าตัวนี้มันจะมีน้ำหนักอยู่แล้วอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า กิโลกรัมนะคะ
ชิว
อะไรนะ
ชิวชิว
ฮัลโหลเริ่ม
โอ้
โอเค อย่าลืมหายใจนะคะทุกคน จบไปแล้วนะคะทุกคนท่าแรกเป็นยังไงบ้าง ท่าแรก
ง่ายมาก มีอะไรง่ายยากกว่านี้หรอ ฉันสามารถทำได้อีกห้ารอบ
เลยเหรอ
จริง แต่ว่าวันนี้เป็นแค่แบบ sample ไงไม่ไม่ต้องทำก็ได้
อ๋อโอเคออกมานะคะก็คือ เนื่องจาก machine ที่เล่นอกเนี่ยยังไม่ว่างก็เลยให้คุณปอนมาเล่น มาเล่นหลังก่อนคนที่เขาแบบ ท่าถูก <laughs> ท่าถูกต้องออกมาสอนเรา เราแค่มือสมัครเล่น
มีหนักกว่านี้ป่ะ เราสามารถแบบหนึ่งร้อยกิโลได้ด้วยป่ะ
อันนี้ อันนี้แค่ยี่สิบห้ากิโลนะแขนสั่นไม่ไหวแล้วอะ มาโอเคลุกมาตาฉันบ้าง
เวอร์หนา นี่นะคะท่าที่ถูกต้องคือยังไม่ใช่นะคะ อันเนี้ยอันนี้ก็ยังเป็นท่าที่ผิดอยู่ แต่เราเน้น เน้นมั่นใจ
เน้นจริต เน้นจริต
ไม่รับความเห็นต่าง <laughs> ไม่รับความเห็นต่างนะคะ ถ้าเกิดว่ามาติเรื่องท่าที่ถูกต้องหรือผิดเนี่ย ไปดูช่อง ช่องอื่นได้เลยค่ะ
ไม่เขาสามารถสอนเราได้
ไม่ได้ค่ะ ไม่รับความเห็นต่าง
เออบีบบีบกล้ามเนื้อหลัง เบาเบาเบา เฮ้ยเก่งไปเปล่ามาถึงก็ยกสามสิบสองกิโลเลยอ่ะ เธอดูกล้ามเนื้อคุณปอนดิ มันเหมือนกรมปศุสัตว์อะกล้าม <laughs> เหมือนกรมปศุสัตว์อะ
สวยว่ะ เหมือนเธอกำลังจะปอกมะพร้าวอ่ะ ต้องดึงถึงแค่ไหนอ่ะ ดึงสุดเหรอ
ชิดตัวเพื่อบีบบีบสะบักหลัง เออนั่นแหละ เลิศบีบบีบบีบหลังให้ได้มากที่สุดอ่ะเออ เฮ้ยเลิศนะท่าสวยเวอร์ มันแล้วอันนี้เริ่มอันนี้เริ่มมันแล้ว <laughs> อันนี้เริ่มมันแล้ว
อันนี้หมดยังอ่ะ
ยังเหลืออีกหลายท่าเลย
เธอวันนี้มันวันแรกของฉัน มันไม่ควรหนักขนาดนี้
ก็ ไม่เป็น full body อันนี้เล่นแบบเบาๆไงแต่ว่าเล่นหลายๆท่า
มันไม่ควรหนักขนาดนี้ มันคือวันแรก วันแรกมันแค่แบบเรียนรู้เครื่องก่อนก็ได้ มันไม่ต้องแบบ จัดเต็มจริงๆแค่เซตเดียวยังได้
น้ำหนัก <laughs> ไม่ได้ค่ะ
คือตอนนี้กล้ามฉันขึ้นแล้ว ข้างละหนึ่งกิโล จริง ไปวัดได้เลย
เล่นต่อเนาะ อันนี้เล่นไหล่นะ ก็คือ น้ำหนักเบาๆแค่สิบแปดกิโล อ่ะเธอลองมาเล่นดู
จับเหมือนเดิมได้หรอ
ได้สองแบบเลยจับแบบ
อุ้ยเจ็บอ่ะ
จับแบบนี้ก็ได้หรือว่าจับแบบนี้ก็ได้ เออ ยกจ้ายกได้แล้ว
มันเจ็บนิ้วมาก
<laughs> ทำใจอยู่นั่นแหละ ไหลเธออยากกระท่อนสูงอย่ามาแอบเจ็บ
ฉันทำไม่ได้แล้ว ฉันทำไม่ได้ เราต้องเป็นเกรด A ให้ได้
ตอนนี้เราอยู่เกรดอะไร
เกรด Z
อัปเกรดตัวเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่เกรด Z เราจะไปเกรด A ทำได้เร็วๆเซตสุดท้ายแล้วอ่ะ เออ เออ เลิศ มั่นเข้าไว้ จะได้เป็นผู้ชายดี เร็ว เก้า สิบ เก่งมากค่ะ คุณปอเจ็บข้อมือตรงนี้ ก็เลยทำให้ยังเล่นกล้ามเนื้อแขน วันนี้ไม่ได้ เราก็ไปเล่นส่วนอื่นก่อนก็คือเล่นกล้ามเนื้อขาตรงเนี้ยได้ก้นด้วย เราก็ได้นะ เนี่ยเวลาเวลาดึงลงดึงลงตรงเนี้ยมันจะตึง เราก็ได้ก้น จะ
คอหัก
ฮะ
ข้อเข่าหัก
ตึงไหม เออ
ห้าหรอ
แปดถึงสิบสอง เนี่ยทุกคนมันก็จะได้อย่างเงี้ย หน้าขา แล้วก็ได้ก้นด้วย หนึ่งสองสาม ยังไงบ้างคะสำหรับวันแรก
สบายมากเลยค่ะ สามารถทำได้อีกห้ารอบ แต่ว่าวันนี้เป็นเป็นแค่แบบ sample
อืม
เราก็ไม่ต้องทำเยอะมาก
เออ
เพราะเดี๋ยวแบบคนที่เขาเล่นที่นี่เขาเฮ้ย มาครั้งแรกอ่ะแล้วมันได้ขนาดนี้มันเวอร์เกิน ใช่ไหม
เพราะว่าไม่มันติดไหม
ไม่ติดไม่รู้
คือสำหรับฉันนะฉันคิดว่าฉันนะต้องในเรื่องการกิน เออฉันว่านะในเรื่องการกินส่วนของเธอเธอคิดว่าต้องเป็นเรื่องอะไร
ไม่ถึงอะไรไม่ถึงตัวเอง
การพัฒนากล้ามเนื้อเออในใน part ของเธออะ
ก็คงต้องเป็นการกินแหละเพราะการกินมันก็ต้องสำคัญสุด
แต่ว่าของ
เพราะต่อให้เราออกกำลังกายทุกวันแต่เราไม่ไม่ได้แบบอินพุตอะไรเข้าไปเลยอ่ะ
เออ
มันก็สูญเปล่า
อ่า
น้องๆฟัง
แต่ว่าของคุณบอลนะโชคดีอย่างหนึ่งคือคุณบอลอะเขาเป็นคนที่กินง่าย แล้วก็เป็นคนที่เมตาบอลิซึมดีมากเมื่อกี้นี้ระบบเผาผลาญเธออายุเท่าไหร่
สิบหก
เธอ
ฉันอายุยี่สิบหก
แต่ระบบเผาผลาญอะ
คือสิบหก
ใช่คือ
สติอย่าเอิดเกินไปนะ
<laughs> คือเนี่ยมันเป็นข้อดีเนาะสำหรับคนที่เราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนาะ
ใช่ คือถ้าถ้าจริงๆอ่ะฉันออกกำลังกายมาตลอดชีวิตเลยไม่เคยไม่เคยมีช่วงไหนที่แบบว่า
เออ อืม อย่างน้อยพักก็พักแป๊บเดียว
เออไม่เคยไม่เคยหยุด
คือเหมือนเหมือนมันเราเสพติดไปแล้วเนาะเหมือนร่างกายเราเสพติดไปแล้วอะ
เออใช่มันเป็นมันเป็นนิสัยไปแล้วอะวอลเล่ก็เหมือนกันนะคะก็ต้องฝึกทีละหน่อย
เออ ใช่ต้องฝึก
ใช่ไหมคะทีละนิดทีละหน่อย
แล้วก็อย่างวันเนี้ยอย่างพี่ปอนแล้วก็พี่เบิร์ดเองอะมาทำ one year challenge อะคืออยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าน้องๆจะอายุเท่าไหร่เด็กวัยรุ่น หรือว่าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าแก่แล้วว่าทุกคนสามารถพัฒนาได้ตลอดนะ
ใช่
บอลลี่ก็เหมือนกัน
ถูก
เออ เพราะฉะนั้น คืออย่างที่เราบอกไปอะองค์ประกอบของวอลเล่หนึ่งคือฝึกทักษะวอลเล่ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ฝึกได้สองคือฝึกความแข็งแรงของร่างกายและกล้ามเนื้อ
ถูก
ไม่ว่าอายุเท่าไหร่
ใช่
ก็ฝึก
ฝึก
ได้
ห้าสิบฝึกได้ไหม
ได้
เจ็ดสิบ
ได้ในยิมมีคนอายุเยอะๆมาด้วย
วอลเล่อะไร
เอาจริงๆถ้ามีใจรักฉันว่าทำได้
แปดสิบเก้าอ่ะเพราะว่าติดเตียงนิดหน่อย
<laughs> มันก็ต้องมี
คือ
limit บางอย่าง
คือแล้วก็อีกอย่างคือก่อนที่เราก่อนที่เราจะเล่นอันนี้ใช่ไหมเราก็ต้องไปดู อ่าร่างกายตัวเองวอลเลย์ก็เหมือนกัน
ว่า ได้ขนาดไหน
เราเออเราต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าเราอ่ะมีพื้นฐานแค่ไหน
เออ
ความสามารถร่างกายของเราอะได้แค่ไหนสมมติเราเพิ่งเริ่มเล่นแล้วอยากเราอยากจะไปตบเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบฝึก under วันแรกอยากให้ตรงเลยก็ไม่ได้
เออ
ทุกอย่างจะต้องฝึกไปเป็นกระบวนการเป็นมันต้องใช้เวลาของมันนะคะลูกๆ
ใช่ ก็ ฝากไว้ก็แล้วกันนะคะทุกคนคือมาร่วมทำ challenge เนี้ยไปกับพวกเราเนาะ One Year Challenge with ทัชบอล เออว่า เราจะไปได้ไกลแค่ไหนพัฒนามากขึ้นแค่ไหนแล้วก็ทุกคนจะแบบ เติบโตไปพร้อมกับเราได้มากน้อยขนาดไหนเนาะทั้งในเรื่องของวอลเลย์ทั้งในเรื่องของร่างกายคือมันต้องไปด้วยกันควบคู่กัน
ใช่แล้ว
เออยังไงก็ฝากด้วยนะอันนี้เป็นแบบ อี พี แรกเลยเกี่ยวกับการแบบ
น้องๆอาจจะไม่มีมียิมก็ไปออกกำลังกายอะไรก็ได้จริงๆแล้วอ่ะเออ
เออ ไปพร้อมๆกันโอเคเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้น้องๆดูเรื่อยๆนะพัฒนาการของเราแล้วไว้เจอกันนะคะ